เซตรีโมทแล้วครับ ขั้นตอนแรก ปิดประตูเสียบกุญแจ ปิดประตูก่อน เปิดประตู บิดสวิตช์กุญแจสามครั้งในห้าวิ สาม เธอมาใกล้ๆดูตรงหน้าปัด แล้วจะมีไฟติด รอไฟรอไฟฉุกเฉินดับนะครับ แล้วก็ดูจังหวะ หนึ่งสองสามบิดหนึ่งสองสามบิดหนึ่งสองสามบิด บิด นี่พอมันมันตรงจังหวะของมันไฟก็จะดับ แล้วเราก็ ปิด ปิดประตูก็ได้หรือกดสวิตช์ก็ได้แล้วก็เปิด แล้วก็บิดอันนี้ห้าครั้งในห้าวิหนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วมันจะมีไฟฉุกเฉินขึ้นอีกครั้งหนึ่ง พอไฟขึ้นเรากดรีโมท ปุ๊บ มันก็จะ รีโมทมันก็จะเข้าระบบของมัน สามารถใช้งานได้ รอไฟดับ โอเค มาทดสอบครับ โอเคเรียบร้อย สต็อปเลย